กรี๊ดสนั่น ดาราสาวโดนไล่ไปต่อคิวหลังโผล่หยอดคำหวานใต้โพสต์ทิมพิธา กระแสมาแรงแบบไม่ตกจริงๆสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นักการเมืองขวัญใจของคนไทยที่ล่าสุด พิธาได้ออกมาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากที่ได้เดินทางไปเยี่ยม อานุภาพลิขิตอำนวยชัยสส.สมุทรสงครามพรรคก้าวไกลเป็นลมกลางวันโหวตนายกรัฐมนตรี โดยพิธาได้เขียนแคปชั่นว่าไปเยี่ยมเพื่อนสส.คุณอานุภาพมาครับ เขาฝากมาบอกประชาชนคนสมุทรสงครามว่าเริ่มฟื้นตัว จะรีบกลับไปทำงานต่อ ผมบอกให้ดูแลสุขภาพพักผ่อนก่อน เพราะเรายังมีงานต้องทำต้องลุยอีกเยอะ ท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตมากมายหนึ่งในคนบันเทิงที่เข้าไปคอมเมนต์คือ ต้นหอมศกุนตลา เธอได้คอมเมนต์ว่าพ่อก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ ไม่ได้เป็นหมอนะคะ แต่เป็นห่วงค่ะ พ่อเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก